อ้าว สวัสดีครับ
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
สบายดี FC พี่น้องทุกท่านเด้อ เมื่อนี้ คือเก่าครับ
เอามือลงอย่าไปจกปาก
อาหารอีสาน
กินบ่ไข่ดาว
บ้าน
ไข่ดาวเอา
โอ้แม่ใหญ่สอนปนอย่างน้อนี่เนาะ
ปนปลาดุก
ปนปลาดุกบ่อุ้ยปนปลาดุก ห้อง
แซ่บบ่แซ่บบ่
ใส่แมงดาพร้อม
มาเด้อกินข้าว
มากินข้าว
เป็นงานเลี้ยงบ่ <laughs> เลี้ยงงัว
โอ้ กินและบ่มา หน่อยก็กินแต่เช้าแฮะ บ่ปลาตัว
คอยดึกว่ะ
อยากแต่เด็กเลยโอ้ บ้า ป่นแมงดา หอมกรุบเลย
น้องออยไปดักอยู่ทางเข้าบ้านพุ่นเด้อทางต้นดู่พุ่นเด้อมันจะเข้ากินต้นมะทั่วน่ะ ไปดักพุ่นเด้อ
บายปอเอ้ย กินข้าวมา
นี่ยินบ่ล่ะอยู่ไสล่ะ เด้อทางเข้าพุ่นเด้อต้นดู่พุ่น โอ้ยเอาจักรยานไปมันสิไปทันมั่วติล่ะมัน
แมงดาได้มาใส่กะ
ไปจับตั้งแต่มือฝนตกพุ่นละ
อ๋อ ตะผุนท่านไหนมาอยู่
เนี่ย
หอมเนาะ
ส้มผักก็มี ซุปใบมะม่วงกระซอก็มีว่ะ
ซุปใบมะม่วง ใส่ลองมึงดู แซ่บเลยครับ วิธีซุปเนาะ น้องแมงวันที่หลายครับ วิธีซุปคือ เขาเก็บใบอ่อนนั้นมาเนาะ เก็บใบอ่อนมาแล้วมาต้มอ่ะ ต้มดนปะ
บ่โดน
ต้มจังหน่อยมั้ง
ต้มจัก 3 นาที พอดีมันสุกหั่นล่ะ
พอดีสุกแล้วก็
เอามาตำนั่น
ตำใส่หยังเนี่ย
ตำใส่ข้าวไหม้มะพริกนั่นล่ะใส่หอมนั่นล่ะ ปลาแดกผงชูรสนั่นล่ะ
ตำใส่ข้าวไหม้ <coughs> ข้าวไหม้นี่
ซุปใส่คือเฮาซุปทั่วไปอะนะ
ข้าวไหม้นี่คือข้าวคั่วเด้อพี่น้อง ข้าวคั่ว ภาษาผู้ไทยเพิ่นว่าข้าวไหม้ มักพริกเพิ่นก็ว่ามักคิด ผู้ไทย ผู้ไทยดำ ผู้ไทยทรงดำ อะไรผู้ไทยดำนะ ผู้ไทยแถวอำเภอคำตากล้า มีแต่ผู้ไทยทรงดำ แบบเดียวกันกับบ่าวแขก โอ้ สมผักกุม แซ่บอยู่ <coughs> ไปนำเขาเหรอหน่อย
ไปไล่งัวซอยเขาล่ะ
ๆไปงัวซอยเขา นี่คือคาปลาเนาะ หอม หอมคาหอมแมงดา ปะสะโท <coughs> นี่มาข้างอยู่โพนนั่นบ่ เมื่อนั้นไปเบิ่งบ่ทันเฒ่าเหลืองถิ่มเมิด
มันหกโพด
แล้ว
มันอยู่ไกลว่ามันอยู่
ฝนตกมาอีกจักหน่อยเดี๋ยวสิเอา บักพริกเอาหยังไปลงใส่
มันอยู่ไกล หากินแต่ลอกเทียงนี่ก็กินบ่เบิด <laughs> มาแข็งมาเขือ
ไก่ก็บ่เป็นหยังจัง ไก่แห้งดี คนไปบ่ฮอดนะมันไกล คนบ่เห็นนะ อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เห็นเบิ่ง
ไป
ไก่
เว้ยมาขี้หินลงสีพญาอาจเนี่ยบ่ทาเด้อ ตักน้ำมันได้เถอะ ว้าย เสียบรรยากาศเลย
ให้มันแซ่บ กินจนกุ้งเบิ่งพอ
ว้าย กำลังยำแซ่บๆ
กินก็ต้องเบิ่ง
ก็ต้องมาขี้หิน ปีหน้าตำเอาเนาะ ครกใหญ่ก็มีครกช่างโลดก็มีเด้
สิได้กินบ่ล่ะ
ครกหิน
<laughs>
ครกหิน
เข้าไปไว้นะ
ตำเอา รับรองบ่มีหิน
รับรองบ่ได้กินดอก <laughs>
แมงวันยำเนี่ยเนาะ มาตองมะม่วง ซุปยอดมะม่วงกับข้าวท่าอยู่ หอมเนาะ หอม หอมคือซุปบังหมี่คือซุปอย่างต่างๆ
ใบมะม่วงกระสอมันจะหอมจะส้ม มะม่วงน้อย
จะหอมเป็นพิเศษเนาะ โอ้มาแข่งกัน พอดีอ่อน แม่สอนจำบ่ถึงบ่
เออ ถึงอยู่
ผักกระเดาบ่น
โอ้หนัก
ขมแป๊ะจ่ายเลยบ่า ใช่ล่ะได้ยินแต่เสียง
มันจะเสียงร้องเพลงมาละ กินข้าวทอบ
ครับกินข้าว
หิวน้ำบ่
มามามา
พนักงานไถนาให้ มากินข้าวว่าจะเอาน้ำลงไปให้อยู่
เอาทับมาไถหน้าหุดให้
หิ้วไปเป็นกระติกเลยแหละน้ำแข็งอยู่ในถังนะ
อืม อยู่หันตัวเนาะ กินซ้ำไหนเนาะคนเนาะ
ล้างอาหารวะ อิ่มละ
อืม อืม อ้าว อิ่มแล้วว่ะ อืม ไม่กินเนี่ย ครับบ่ เอาช้อน ใส่จานมา นี่ ข้าว
ข้าวเหนียวมะม่วงวะ
ข้าวหวาน ข้าวหวานยายเอาให้มื้อวานมื้อแลงวานเนี่ย หอม
อาจะเอ็ดให้
เราใส่มะพร้าวครับบ่
จะเอ็ดให้กินกิน ข้าวเหนียวมะม่วงนี่เอ็ดจังซี่
ข้าวเหนียวมะม่วง
ป้าจังซี่เอาช้อนตักกินเลย
บ่
ข้าวเหนียวมะม่วง <laughs> มะม่วงน้อยบ้านเฮานี่ล่ะ
โอ้ มะม่วงกระสอ
ตักกินกับข้าวเลย
มะม่วงกระสอเก็บมาเมื่อเช้าเนี่ย
บาดตา
ว้าย ว้ายคือหวานคักแต่
เพิ่งเก็บมาเมื่อเช้านี้เนาะ
ว้าย
ต้องบ่มไว้ซะก่อน
เป็นจังซี่
ต้อง
โอ้
ค้างคืนไว้ซะก่อนเนาะ
บ่ผ่านอย.เดี๋ยวชิมเบิ่งอีกเปียงดูอันนี้หน่วยเดียวกันบ่เนี่ย
เดี๋ยว บ่รู้ เดี๋ยวหาหน่วยเก่า หน่วยใหม่มันอัน
หน่วยนี่ไข่แน่
ตัวนี้บ่เป็น หน่วยเหลืองๆที่ หน่วยตัวนี้มันหน่วยเมื่อวาน
อันนี้หน่วยเหลือง
ยังบ่ลืมต้นมันยังบ่ค้างคืน
ให้ชิมเบิ่งกัน
ถ้าค้างคืนแล้วจะหวาน
บ่
ม่วงได้บ่แม่นคนเลย
หน่วยนี่หวานอันนี้ปาดไอ้นั่น
โอ้ยนี่ว่า บายบายบ่
เดี๋ยวเอาเข้ายัดใส่
บีบบีบบีบให้มันอ่อนกันเนาะ มึงใบเข่า
โอ้ยเนาะ ชิมหน่วยแรกเลย เนี่ย
เอาจักโบกแล้ว
เอาบีบเอา
เอาในมันใส่นี่ก็ได้
ในมันใส่นี่เนาะ
ลูกกินในมันก็ได้
โอ้ย โอ้ยเสียดาย
นัดรูด
ว้า ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
ถนัดรูด
กินจังไดกับบ่คักคือใส่มือ
อ้วน
วันนี้กะ
เอา
แล้วก็เอาข้าวยัดใส่
ยัดโบกยัดโบก ข้าวหวานใส่มัน
ข้าวหวานใส่ก็แห้งหวานนะเนาะ
อืดเปรี้ยวๆหวานๆ อย่าว่าเด้อเอา ลำโพงแขนรถนะไปนำ
สงสัย
<laughs> เพราะมันเสียงมันไกลเขาอะ
ท็อปสิมากินข้าวแล้ว อ๋อทางใต้ไถแล้วสิมาไถทางเทิง โอ้ยหวานคักเลย
แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์
อีโพอีเบเอ้ยบาดเนี่ย
ดึงหูก็บ่ออกว่ะ
อันนี้ใส่ละบาดเนี่ย
ยัง บ่ลงใส่ข้าวหวานเนาะ
โอ้แต่นี่ก็หวานแต่ ใส่แล้วเขาก็บีบใส่จังซี่เนาะ ตอนเป็นเด็กน้อยแต่ว่า เป็นเด็กน้อยกินจังซี่เนาะ
เด็กน้อยกินได้ผู้ใหญ่กินดี
ว่าตัวนี้หอม
หน่วยมันค้
แสดงว่ามันสุกมันงอมเนาะ
างคืน เอาใส่โง่บ่เห็นเนาะ
ว้าย
เอาอีกบ่
ใช้ข้าวหวาน พอแล้ว สองน้อยพอ แต่ความดันสิขึ้น
ดัน ดันยังล่ะ
งอนอยู่พุ่นเนาะ
ก็มีแต่น้ำตาลหั่นแหละบ่แม่นดันทุลัง
บ่ หน่อยนี่ส้มบ่เป็น
นั่นน่ะแซ่บ
ว้า เอา
ล้างมือวะ
ล้างมือล้างมืออุ้ยเหนียว โอ้
จุ่มเลย
โอ้เจริญอาหารพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มีทั้งของหวานมีทั้งของคาว เอา โอ้ยหวาน นี่เดี๋ยวตักใส่อันนั่นแล้วก็เอาหมอนไป คืนเพิ่น เอาคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ มาหล่อให้ตาพี่น้องหิวข้าวนำนี่ละสร้างโลดก็ได้บ่มีแนวอ้างอะ <laughs> เอาขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมทุกท่านขอบคุณ FC ที่ ทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจมาด้วยดี มาตลอดเนาะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ